สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้นำความเป็นสิริมงคลเช่นเคย มาสู่ทุกท่านอย่างอิ่มเอมมีความสุข ผมมาที่ วัดยายร่ม ถนนพระราม2กรุงเทพมหานครครับ วันนี้วันสำคัญ วันสำคัญบูชาครูบาอาจารย์ และตรงกับวันมาฆบูชา วันที่ 24 กุมภาครับ วันบูชาครูบาอาจารย์หลวงพ่ออาคมคุณสังวโร วันนี้ หลวงตาหลังนะครับ และลูกศิษย์ ผู้มีความศรัทธาเคารพ บูชาครูบาอาจารย์มาช่วยกัน มาทำบุญถวายมหาสังฆทาน ถวายพระไตรจีวร จุดธูปจุดเทียน สักการะบูชา ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกันทั่วหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกันทั่วหน้า พูดคุย สนทนาเรื่องราวต่างเป็นสิริเป็นมงคล เกี่ยวกับ บารมีหลวงพ่ออาคมคุณสังวโร พระเหรียญตะกรุด พระผง พระสมเด็จ รวมถึงเบี้ยแก้ที่โด่งดัง และอื่นๆอีกมากมาย ผมเองได้พบกับ ลูกศิษย์ลูกหา หลายท่านหลายท่านที่ผมเคยได้สัมภาษณ์มา รู้สึกดีใจ รู้สึก ตื้นตันใจในความ ศรัทธาและกตัญญูกตเวที นะครับ แสดงออกของทุกท่าน นับเป็นสิริเป็นมงคลที่ทุกท่านยังจดจำคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่ออาคมคุณสังวโรนะครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ และวันนี้หลวงตาหลัง นะครับท่านก็มีเมตตา เป็น เรียกว่าเป็นหลักเลยนะครับทุกปีทุกปีทุกปี มอบ เบี้ยแก้ นะครับหอยเบี้ยแก้นะครับ ใส่ถุงให้อย่างดีพร้อมรูปภาพหลวงพ่อคมคุณสังวโรมียัน นะครับพร้อมรูปภาพที่ด้านหลังมียันด้วยนะครับก็เป็นสิริมงคลกับทุกท่านเป็นสิริมงคลกับบิ๊กแอ๊ด และครอบครัวด้วยนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับทุกท่านเป็นสิริมงคลกับบิ๊กแอ๊ด และครอบครัวด้วยนะครับ ก็หลายท่าน ร่วมกันนำอาหารก๋วยเตี๋ยว ข้าวปลาอาหารผลไม้น้ำดื่ม หอยทอดนะครับ ไอศครีมแม่ สมบูรณ์บริบูรณ์ไปทุกอย่างทุกประการวันนี้เป็นสิริมงคลมากๆนำภาพ บรรยากาศที่ได้กล่าวมานะครับชมไปพร้อมๆกันมีความสุขในบุญกุศลวันนี้พร้อมเพรียงกันนะครับ คุย สนทนาเรื่องราวต่างเป็น สิริเป็นมงคล เกี่ยวกับ บารมีหลวงพ่ออาคมคุณสังวโร พระเหรียญตะกรุด พระผง พระสมเด็จ รวมถึงเบี้ยแก้ที่โด่งดัง วันนี้เป็นสิริมงคลมากๆนำภาพ บรรยากาศที่ได้กล่าวมานะครับชมไปพร้อมๆกันมีความสุขในบุญกุศลวันนี้พร้อมเพรียงกันนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเป็นสิริมงคลด้วยกันกับการบูชาครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาสุดๆองค์หนึ่ง ก็คือหลวงพ่ออาคมคุณสังวโรวันนี้ ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ด้วยบารมีแห่ง หลวงพ่ออาคมคุณสังวโรได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ